ในคลิปนี้ก็สิพามากินข้าวต้มเนาะครับผมกับอาหารเช้าเนาะ ข้าวต้มเด้อครับนี่ครับเอ้ยเฮียครับเฮีย เฮียอยากโชว์ข้าวต้มกับเฮียล่ะครับ เอาผ้าเช็ดก่อนครับเฮีย พาพี่น้องเด้อมากินข้าวต้มครับ อาหารเช้า แม่บ้านเพิ่นต้มข้าวต้มให้ครับแต่ว่าของผมสิเพิ่มบักนาวในเด้อครับนี่ครับ มักรสเปรี้ยวครับ เพิ่มบักนาว นี่ครับ ข้าวต้มหมูครับเป็นข้าวต้มหมูแม่บ้านมันต้มให้ครับ มามาครับมากินนำกันครับทุกคนครับ เป็นอาหารย่อยยามมื้อเช้าเนาะอาหารว่างครับ ยามมันก็จังหาอยากหากินใหม่เนาะครับ สิออกรสเปรี้ยวแน่ผมมักกินรสเปรี้ยวนะครับ อืม ครับก็ต้มไก่ฉีกครับ แต่ว่ามันก็สิตำแน่เนาะ เสือกเป็นค่านั่น เสือกเป็นของกัน อาหารเบาๆครับข้าวต้มเฮา มาเด้อทุกคนครับ กินง่ายตัวข้าวต้ม เฮ็ดบ่ยาก พีเตอร์ซ่อนตื่นโพดซ่อน กินบ่สุภาพก็ขออภัยหลายๆเด้อครับ ข้อดีของข้าวต้มคือหนึ่งย่อยง่ายครับสองเป็นยาระบายครับ เฮ็ดให้ท้องเราบ่ผูกครับ กินเราก็ถ่ายง่ายครับผม ข้าวต้มเป็นเหมาะเป็นอาหารสำหรับมื้อเช้าเด้อครับคาบเช้าครับผม คาบเที่ยงก็ยังกินข้าวก็ได้ครับ คาบเช้าต้องอาหารเบาๆคือข้าวต้มครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอ อำลาพาจากเนาะครับก็กินข้าวต้มอิ่มแล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังกัน จนจบครับขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามกดไลค์